สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมและคุณผู้ชมนะคะวันนี้เราจะมาสอนซื้อ ID สุดคุ้มอย่างเช่น ID ที่ผมกำลังเล่นอยู่ในขณะนี้เว้ยคือ ID ราคา 100 บาทจากเว็บไซต์ Easyfarm นะครับเป็น ID ไก่ตันสะอาดแน่นอน 100% นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะรู้วิธีใช้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับถ้าใครที่กดไลค์ครบ300ไลค์เอา ID นี้ไปเลย1 ID และถ้าครบ400ไลค์เอาไปเลยอีก1 ID นะครับผม ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับไป โอเคนะครับผมก็ต้องขอ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยเลยนะครับและวันนี้เราก็มาพบกับช่องนายฟ้อนต์อีกเช่นเคยในวันนี้นะครับผมจะทำการสอนซื้อ ID ในราคาเริ่มต้นแค่ 40 บาทเท่านั้นนะครับจากเว็บไซต์ Easyfarm No 1 No ตึงของเราได้เลยนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าร้าน Easyfarm นะครับเขาไม่ได้มีดีแค่บริการที่รับฟาร์มเท่านั้นนะครับและวันนี้จะมีวิธีการซื้อยังไงบ้างบอกเลยว่าง่ายนิดเดียวนะครับก่อนอื่นคือแนะนำให้มี True Money Wallet ก่อนนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ Easyfarm ไว้ให้นะครับอันดับแรกเลยเราเข้ามาที่เว็บไซต์ Easyfarm กันก่อนนะครับผมแล้วก็มาที่คำว่าสมัครสมาชิกจากนั้นนะครับเราก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับว่าเราจะเอาชื่อผู้ใช้งานอะไรในเว็บไซต์นะครับผม อย่างเช่นผมก็ ผมจะเอามังกี้นะครับผมมังกี้ ZV สดนี่เลยนะครับแล้วก็ใส่อีเมลนะครับผมว่าเราจะอีเมลอะไรนะครับผมเอามีอีเมลนี้นะครับอันนี้อีเมลผมเนาะแล้วจากนั้นนะครับเราก็ใส่รหัสผ่านที่มีความยาวมากกว่า8ตัวนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับภาษาไทยไม่ได้เด้อต้องเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับผมก็สมัครรหัสไปเลยครับแล้วก็อันนี้ก็คือใส่รหัสอีกครั้งให้เหมือนกันนะครับแล้วก็ติ๊กข้าพเจ้ายอมรับเงื่อนไขและการบริการโอเคเราสมัครสมาชิกได้เลยจากนั้นนะครับเราก็จะมาที่เข้าหน้าเข้าสู่ระบบให้ทำการใส่รหัสที่เราสมัครเข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็ติ๊กเข้าสู่อัตโนมัติทุกเมื่อด้วยนะครับแล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับจากนั้นเราก็จะเข้ามาสู่เว็บไซต์ Easyfarm แบบนี้เลยง่ายๆมากๆนะครับและทีนี้นะครับเราก็ไปดูที่กดตรงคำว่า ID เกมออนไลน์แล้วเราก็จะเด้งมาอยู่ที่ตรงส่วนหน้านี้นะครับก็จะมี ID มากมายแบบเยอะมากๆให้เราได้เลือกจับจ่ายใช้สอยกันนะครับผมซึ่งราคาก็บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเนาะครั้งนี้นะครับก็เราดูไว้ว่าเราจะเอา ID ไหนนะครับสมมติผมจะเอา ID นี้นะครับหมัดมังกร V2 นะครับเวลตันนะเดี๋ยวผมจะมาซื้อ2 ID เลยนะครับเพื่อที่จะแจกให้คนดูที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับเราก็มาที่เติมเงินนะครับไอ้เมื่อกี้นี่คือราคา200 บาทนะครับเราก็มาสร้างซองอั่งเปาก่อนอันดับแรกก็เข้า True Money Wallet นะครับแล้วก็กดดูทั้งหมดนะจากนั้นเลื่อนลงมาหาคำว่าสร้างซองอั่งเปานะครับจากนั้นก็ให้ใส่จำนวนเงินเข้าไปนะครับแล้วก็กรอกคนที่รับซอง1คนเท่านั้นแล้วก็กดสร้างซองเลยนะครับคือจำนวนเงินตรงนี้ก็คือถ้าเราจะเติมเว็บเท่าไหร่ก็ใส่ไปเท่านั้นเนาะนี่ก็เติมเข้าไปเลยหน้าที่นี้คือผมเติมมาแล้วนะครับมีทั้งหมดยอดเงินคือ200 บาทนะแล้วก็มาที่หน้าสินค้าแล้วก็มาที่ ID เกมแล้วกดซื้อได้เลยนะครับผมคือผมสอนไวไปไหมผมว่ามันแบบ easy easy อ่ะถ้าใครงงก็สามารถสอบถามได้ละกันแล้วก็มาเลือกซื้อกดนี่ได้เลยครับแล้วก็เลือกจำนวนนะครับว่าเราจะซื้อกี่ ID นะครับผมก็จะซื้อ2 ID 200 บาทก็กดซื้อไปได้เลยครับผมแป๊ มทีนี้ก็จะได้มาทั้งหมด 2 ID นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสินค้าที่ได้ลบก็จะเขียนว่าเป็น ID กับ password อยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับผมแนะนำว่าให้ทุกคนก๊อปแล้วเอาไปใส่นะครับ แล้วก็ไอ้ที่แบบใส่แล้วไม่ถูกส่วนใหญ่จะชอบแบบว่าก๊อปตรงเนี้ยครับแล้วก็ก๊อปเว้นวรรคเข้าไปด้วยมันก็เลยไม่ถูกนะต้องลบเว้นวรรคออกด้วยนะครับผมมันก็จะบอกเวลาการซื้อแล้วก็บอกว่าเราซื้ออะไรไปนะครับผมโอเคแล้วผมจะเข้าไปเช็ค ID กันก่อนเลยนะครับ let's go เอาล่ะตอนนี้เราก็ เดี๋ยวมันเด้งเข้าแบบอื่นแป๊บนึงนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมขอกดเข้าแบบ Blox Fruits สักครู่มันกำลังโหลดอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ID ที่เราซื้อในราคา100 บาทที่ว่ามันจะแบบมีหมัดมังกรอะไรแบบเนี้ยมันจะตรงหรือเปล่านะครับก็เลือกเลยนะอันนี้ก็จะเป็น ID ไก่ตันนะครับเลเวลตันนะครับมีเงิน32ล้านนะครับแล้วก็มีหมัดมังกรV2จริงครับอู้ดูดิโคตรโหดอ่ะ แล้วก็มีดาบซูซุยด้วยนะครับผมโอ้โหอะไรวะเนี่ยอร่อยแบบพวก โอ้โหเกินปุยมุย เกินปุยมุย เกินปุยมุยก็ต้องขอบอกเลยว่าช็อตนี้นะครับผม PVP ไม่เป็นเลยใน Blox Fruits นะครับถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายพี่โหดหงุดหงิดแล้วก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ เกินปุยมุยโอเคนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ ID แบบคุ้มๆนะใครที่สนใจจะมาแบบว่าใช้บริการกันนะครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้นะครับมีคนกดไลค์ถึง 300 ไลค์นะครับก็แจก ID หนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดครบ400 ไลค์ก็อีก ID หนึ่งตามมานั่นเองนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่เนอะทุกคนไปก่อนนะครับ See you again เวเน see you again กูโดนฆ่าก่อนตายเหรอเนี่ยโอ้ my god อย่ามายุ่งกับผม